นะเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมเป็นต้นไปนะจะเปิดคอร์ส ออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด วันนะ รับคนใหม่นะไม่รับคนเก่า นะเพราะถือว่าเป็นคอร์สเริ่มต้นนะ คนที่เคยมาเข้าคอร์สที่วัดแล้วหรือคนที่ เข้าคอร์สออนไลน์มาก่อนหน้านั้นนะก็ ขอความกรุณาว่าจะ ไม่จำเป็นต้องเข้ามานะถ้าท่านปฏิบัติกันอยู่แล้วเนี่ยนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไป นะจนถึง วันที่สิบเมษายน สิบหรือสิบเอ็ดอะไรแถวนั้นนะนะ นะก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ ยี่สิบเอ็ดวันนะสำหรับผู้ เริ่มต้นภาวนานะ นะตอนนี้สมัครมาสิบคนแล้วนะรับแค่สิบห้าคนนะเพิ่มมานิดนึงนะรุ่นที่แล้วรับแค่สิบคนนะ นะรับแค่นั้นนะเพราะว่าต้องการคุณภาพไม่ต้องการปริมาณนะ มากเกินไปกว่านี้ก็ไม่ไหวเหนื่อย เพราะเวลาสอบอารมณ์ทีบางทีสองชั่วโมงนะนะ นะก็ อีกห้าคนรับแค่นั้นนะ นะ ก็รีบสมัครเข้ามานะฮะ นะช่วง สามวันแรกก็จะมีบรรยายแล้วก็ จะมีการปรับพื้นฐานก่อนนะสองสามวันแรกนะฮะ เพราะว่าบางคนก็เคยภาวนาอย่างอื่นมาอย่างเงี้ยนะ หรือเคยภาวนามาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มี นะก็จะมาปรับกัน นะให้เข้าร่องเข้ารอยซะก่อนนะสองสามวันแรกนะ หลังจากนั้นก็จะสอบอารมณ์อาทิตย์ละครั้ง นะเดี๋ยวค่อยนัดแนะวันอีกทีหนึ่งนะอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นะจนผ่านยี่สิบเอ็ดวันไปแล้วนะทีนี้ก็จะ เป็นสองอาทิตย์ต่อครั้งหนึ่งก็จะตาม กันอย่างเงี้ยไปอีกเป็นปีนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ยี่สิบเอ็ดวันยกเว้นว่าบางคนที่ ถอดใจอะ ปฏิบัติแล้ว ไม่เห็นมันสงบเลยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ถอดใจเลิกปฏิบัติไปอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ นะ ส่วนคนที่เคย ภาวนามา บ้างแล้วก็ไปส่งอารมณ์ทางห้องซูมหรือไม่ก็ จะมีห้องอีกห้องหนึ่งนะห้องไลน์อีกห้องหนึ่งนะ นะสำหรับคนเก่าที่เคยภาวนามาแล้วนะค่อยไปส่งอารมณ์ก่อนกัน วันเสาร์อาทิตย์อีกทีหนึ่ง นะ จะได้ ไม่ยาวนานเกินไปนักนะ ก็อยากให้โยมได้ลองมา ภาวนากันดูนะอันไหนที่ ที่เคยปฏิบัติกันแบบงูๆปลาๆมาก่อนเนี่ยนะ ไม่ค่อยจะรู้เรื่องรู้ราวอะไรทำกัน ปีนึงไปปฏิบัติครั้งนึงแล้วก็เลิกลากันไปอย่างเงี้ยนะ นะก็อยากจะให้ลองมา มาปรับสภาพกัน นะเห็นหลายคนเนี่ยภาวนาสงบสบาย สมาธิดีเห็นโน่นเห็นนี่นะ นะ พอจะพลิกไปต่อในความทุกข์มันปรากฏให้เห็นแล้วไม่เคยปวดก็ปวด ไม่เคยเบื่อก็เบื่ออะไรเงี้ยนะ ไม่เคยทุกข์ก็มี สภาวะทุกข์เกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะ นะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า เพราะว่ามันเดินหน้าต่อแล้ว นะ คือถ้าเรายังทำต่อเนื่องอยู่นะมันไม่มีถอยหลังหรอกนะ ยกเว้นพวกที่ไม่ต่อเนื่องนี่แหละนะ เดินหน้าไปได้หน่อยถอยหลังไปอีกแล้วเดินหน้าไปได้หนึ่งถอยถอยหลังไปอีกแล้วนะ แล้วขอย้ำแล้วย้ำอีกว่า ถ้าของจริงนะมันไม่ได้สุขอะไรนักหนาหรอกมันต้องเห็นทุกข์ชัด นะ ไม่ว่าจะทุกข์เพราะอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ยิ่งแล้วก็ทุกข์เพราะรูปเพราะนามนั่นแหละนะ ยิ่งปฏิบัติไปนี่มันยิ่งไม่มีเหตุผลที่จะทุกข์ด้วยซ้ำไปปฏิบัติใหม่ๆนี้ มีเหตุผลเยอะแยะทุกข์เพราะเรื่องโน้นทุกข์เพราะเรื่องนี้เยอะแยะไปหมดเลย แต่พอเราภาวนาไปนานๆเนี่ยจะเห็นเองว่า เอ๊ะมันทุกข์อะไรก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็ทุกข์นะ เบื่ออะไรก็ไม่รู้อยู่ๆมันก็เบื่ออย่างเงี้ยนะ อยู่ๆมันก็ปวดอยู่ๆมันก็ ป่วยอะไรแปลกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะจะมีสภาวะพิสดารอะไรอีกเยอะแยะที่จะตามมานะ นี่เราจะเลิกหาเหตุผลทางโลกไปเองทีนี้มันจะย้อนกลับมาที่เหตุผลทางธรรมแล้ว นะ อย่างเมื่อวานมันอาทิตย์ที่แล้วนี่ นะมีคุณโยมอยู่ท่านหนึ่งที่ ง่วงง่วงมาเป็นเดือนๆนะง่วงจนไม่อยากจะสวดมนต์สวดมนต์ก็หลับนั่งสมาธิยิ่งหลับ นะ บอกว่าไอ้นี่มันก็แค่สภาวะอย่างหนึ่งนะ อาการง่วงแบบ ไม่เคยง่วงขนาดนี้มาก่อนเนี่ยเป็นแค่เพียงสภาวะอย่างหนึ่ง นะ ไปดูอาการชอบอาการชังที่อยู่ในจิตของเราให้ให้ให้ทันเถอะ นะเดี๋ยวมันก็ดับไปหายไปนะ ปรากฏว่ายังไม่ทันได้นั่งเลยหายไปแล้วนะ พอที่ต่อมามารายงานก็บอกว่ามันหายตั้งแต่อาจารย์บอกนั่นแหละไม่รู้มันหายไปไหนอยู่ๆก็หายง่วงเอาดื้อๆ ตอนนี้กลับมา สวดมนต์นั่งสมาธิ ได้เหมือนเดิมแล้วเงี้ยนะ นะอย่างนี้ก็มีนะ นี่มันจะเอาเหตุผลทั้งโลกที่ไหนมา มาจับล่ะ นะมันมันมันเอาตัวไหนมาวัดไม่ได้ทั้งนั้นเหตุผลทางโลกนะจะง่วงเพราะอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นเหตุผลทางธรรมมันมีอยู่แค่ว่า พอมีเหตุนะมีเหตุปัจจัยจึงมีผลอย่างนี้ตามมานะ นะเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยทางโลกทางธรรม มันต่างกันยังไงนะ นะที่ยังพูดเป็นร้อยครั้งแล้วล่ะนะ แต่ว่าเวลาเจอสภาวะที่ไรโยมก็ชอบไปหาเหตุผลทางโลกทุกที นะเหตุผลทางธรรมคืออะไร นะเหตุทางกายก็คือ นะ กรรมจิตอุตุอาหารสี่อย่างเนี่ยนี่ทางกายภาพนะ ทางรูปขันธ์นะ นะกรรมที่เคยทำมาส่งผลต่อร่างกายนี้ ให้เป็นนู่นเป็นนี่อะไรแปลกๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นะเพราะว่าไอ้ตัวขันธ์ห้านี่แหละนะเป็นตัวรับผลแห่งกรรมอยู่ นะไม่ใช่ส่งผลเฉพาะ ทางกายอย่างเดียวทางใจก็ส่งนะแต่ว่าถ้าพูดถึงทางกายภาพมันก็จะหนึ่งเป็นเพราะผลแห่งกรรมอย่างหนึ่ง นะ สองก็คือ อาการของจิตในขณะนั้นนะ นะจิตโกรธ ร่างกายก็ร้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ แต่มันปวดแข้งปวดขาอย่างเงี้ยสมมตินะ จะสังเกตได้ร่างกายมันก็ร้อนขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวบางทีนะ นะ ถ้านั่งสมาธิไม่สงบก็จะรู้สึกได้เลยว่านะพอใจไม่สงบในร่างกายก็ไม่สบายไปด้วยนะ นะก็จะสังเกตเห็นอาการพวกนี้ นะ แล้วก็อุณหภูมิร้อนเย็นนะมีผลต่อร่างกายทั้งนั้นนะ นะหนาวเกินไปก็ ปฏิบัติยากนะร้อนเกินไปก็ปฏิบัติยากนะ จะสังเกตดูอารมณ์อะไรก็หงุดหงิดขุ่นเคืองไปหมดนะร้อนไปก็หงุดหงิดง่ายหนาวเกินไปก็ง่วง นะ แล้วก็เรื่องของอาหารที่เราทานเข้าไปทานมากเกินไปทานน้อยเกินไปมีผลทั้งนั้น นะรสชาติเผ็ดเกินไปเปรี้ยวเกินไปหวานเกินไปอะไรเงี้ยมีผลต่อสภาพร่างกายทั้งนั้นเลยเพราะนั้นก็ให้ไป สังเกตดูตัวเองนะอันนี้ทางกายส่วนทางใจก็คือเรื่องของ นะ เหตุหกอย่างนะความโลภความโกรธความหลงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะ ไม่มีอะไรเกินไปกว่านั้นนะ นะถ้ากิเลสมันฝ่ายอกุศลทำงานเนี่ยนะ นะ รักโลภโกรธหลงทั้งหลายที่มันทำงานอยู่นี่แหละนะพอมันทำงานอยู่ก็จะเห็นว่าผลคือ ความทุกข์บ้างความสุขบ้างนะนะแต่ว่าสุข สุขมันไม่ใช่สุขแบบสงบนะมันสุขแบบ หวือหวานะ สุขแล้วมันยึดติดอยู่อย่างเงี้ยนะ ให้ไปสังเกตดู หรือถ้าเฉยก็เฉยแบบโง่ๆนะไม่ได้เฉยฉลาดเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว อโลภะอโทสะอโมหะคือตัวปัญญาที่เขาทำงานอยู่เนี่ย นะผลก็จะเป็นถ้าไม่สุขมันก็เฉยมีอยู่สองอย่าง นะสุขมันจะ สะอาดกว่ากันในความสุขเนี่ยนะสุขไม่ยึดไม่ถือไม่ติดอยู่ นะอันนี้ก็ไปสังเกตดู นะเพราะว่าทางจิตที่มันกำลังแสดงอันนี้เป็นเหตุนะ เหตุทางธรรม นะก็ส่งผลที่กายมั่งที่ใจมั่งตามเรื่องของมัน นะทีนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันก็จะไม่วุ่นวาย นะถ้าไม่เข้าใจก็จะไปหาเหตุผลทางโลกมาอธิบายให้ตัวเองฟังเพราะเป็นโน่นเพราะเป็นนี่ นะ นี่พอมันไปจับเหตุผิดที่นะจะไปแก้ มันก็แก้อะไรไม่ได้นะ นะปวดหัวไปกินยาแก้ปวดท้องนะกินให้ตายก็ไม่ไม่หายปวดนะ มันเพราะไปแก้ที่ ไปแก้ผิดที่ไปหน่อยแค่นั้นเองเพราะถ้าเราจับจุดได้ถูกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การภาวนาของเราเนี่ยมันง่ายขึ้น นะเดินหน้าได้ง่าย นะ จะรู้สึกจิตที่มันเป็นอิสระมากขึ้นนะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นความทุกข์มันลดลงอะไรพวกนี้ นะ ทีนี้เรื่องของกรรมเนี่ยนะ นะยังไงมันก็ส่งผลเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะส่งผลต่อขันธ์ห้านี้นะ นะปัญหาคือเราจะรอรับกรรมหรือจะเรียนรู้กรรมแค่นั้นแหละ แต่ประเภทรอรับกรรมก็คืออ้าว นะ เราพยายามวิ่งไปแก้กันอยู่ทั้งนั้นนะวิ่งแก้ทางโลกกันทั้งนั้นนะส่วนมากเจ็บไข้ได้ป่วยก็วิ่งไปหาหมอมั่ง หาเทพมั่งหาอะไรมั่งสารพัดกันแต่แล้วแต่ความเชื่อของตัวเองนะ นะ คนทั้งโลกเขาก็เป็นกันอย่างเงี้ยนะ นะแต่เอาเข้าจริงแล้วยังไงตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้าอยู่ส่งผลแห่งกรรมก็ส่งผลอยู่ดีนะยังไงก็หนีไม่พ้น นะ วิธีการของนักภาวนาก็คือ นะยอมรับมันเสียแค่นั้นแหละนะอะไรจะเกิดก็ยอมรับมันซะ นะยอมรับมันได้ นะ มันก็ไม่ทุกข์ไปกับมันแค่นั้นเองเพราะตราบใดที่ยังมีร่างกายอยู่อย่างเงี้ยนะ ยังไงมันก็ทุกข์อยู่โดยธรรมชาตินะ แต่ว่าใจนี่มันไม่จำเป็นต้องทุกข์ นะเพราะไอ้ตัวร่างกายหรือตัวจิตใจทั้งหมดเนี่ยนะกายใจทั้งหมดเนี่ยรูปนามทั้งหมดเนี่ยเป็นผลแห่งกรรมเก่าอยู่แล้ว โดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อเป็นผลแห่งกรรมเก่าอยู่แล้วเนี่ย นะแล้วมันก็สร้างกรรมใหม่อยู่ด้วยนะ ผลแห่งกรรมเก่ายังยังมีกรรมอื่นๆที่ตามมาส่งผล นะตามมาเขาเรียกตามมาอุปถัมภ์มั่งนะ ตามมา เป็นอุปฆาตกรรมมั่งมาตัดรอนมั่งอะไรพวกนี้นะตามมาเบียดเบียนบีบคั้นมั่งอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะที่เขาทำงานอยู่ ธรรมชาติของกรรมเป็นอย่างนั้น นะมันก็เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ไปตามเรื่องของมัน นะ วันวันหนึ่งก็เจอสุขมั่งทุกข์มั่งอยู่เงี้ยนะทั้งวี่ทั้งวันนะนะ ไม่มีใครสุขทั้งวันไม่มีใครทุกข์ได้ทั้งวันนะ กายมั่งใจมั่งสลับกันไปนะ นะบางทีทุกข์กายแต่สุขใจก็มีบางที ทุกข์ใจแต่กายไม่เป็นไรก็มีอะไรเงี้ยนะเยอะแยะไปหมดเลยที่เขาทำงานอยู่ เนี่ยถ้าไม่วุ่นวายมัวแก้กรรมกันอยู่นั่นยังไงก็ไม่จบนะ นะเพราะฉะนั้นก็ เรียนรู้กรรม นะเรียนรู้ผลแห่งกรรมที่กำลังทำงานอยู่เนี่ย นะเรียนรู้เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการยอมรับ ยอมรับแล้วจะเป็นยังไงทีนี้มันก็จะไปแก้ที่สาเหตุได้อย่างตรงจุดนะสาเหตุคืออะไรความยึดถืออยู่นี่ไง ยึดถือว่ากายนี้เป็นของเราใจนี้เป็นของเราเนี่ยนะ นี่คือความยึดถือ นะเพราะพอมีความยึดถืออย่างนี้เกิดขึ้น ยังไงมันก็ทุกข์ต่อให้ไม่ป่วยก็ทุกข์นะ นะต่อให้ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรมันก็ทุกข์นะโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นะบางคนเกิดมาร้อยปีไม่เคยป่วยเลยทางกายเนี่ยนะ นะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมีเยอะแยะในโลกนี้นะ นะแต่ว่าที่ไม่เคยทุกข์ทางใจนั้นไม่เคยมีอยู่เลยนะ นะนี่เป็นพุทธพจน์นะที่พระเจ้าทรงแสดงเอาไว้ นะ ทีนี้ทุกข์ทางใจเองตัวเวทนาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ตาม ตัวเวทนาเป็นตัวผลโดยธรรมชาติของเขานะ สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขนะ เป็นผลโดยธรรมชาติของเขา เพราะเวลา นะผลแห่งกรรมเขากำลังส่งผลอยู่เนี่ย นะ เราไปขวางเขาไม่ได้นะไปแก้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ จะไปแก้กรรมอะไรยังไงตรงไหนแก้ได้อย่างเดียวคือแก้ที่ใจตัวเองว่าทำไงถึงจะไม่ทุกข์ไปกับมันแค่นั้นเอง เรื่องเรื่องนะ นะ พอยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะร่างกายเองก็เสื่อมสภาพ นะไปเรื่อยๆโดยธรรมชาตินะจิตใจ นะถ้าไปคลุก เคล้ากับอารมณ์ที่เป็นอกุศลอยู่บ่อยๆ หรือปรุงแต่งความเป็นอกุศลครอบงำจิตอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ จิตยิ่งเศร้าหมองเรื่อยไปนะจนกลายเป็นความคุ้นชิน นะจมอยู่กับอกุศลจนกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วก็มองไม่เห็นตัวเอง นะอย่างเช่นความเป็นคนขี้โกรธขี้งกอะไรทั้งหลายที่มันครอบงำใจเราอยู่เงี้ยจนกลายเป็นจริตหรือเป็นนิสัยของเราขึ้นมา จากนิสัยก็กลายเป็นอุปนิสัยคือฝังรากลึกไปเป็นจิตใต้สำนึกนะ นะก็จะเป็นอย่างนั้น นี่ถ้าเรา สังเกตเรียนรู้จากมันได้ทีนี้ก็จะค่อยๆนะเข้าใจ เข้าใจกายใจอย่างที่มันเป็น มันเป็นยังไงก็เป็นไปตามธรรมชาตินี่แหละไม่เป็นอะไรยิ่งไปกว่านี้หรอกนะ นะเป็นธรรมชาติล้วนๆของมันอยู่เกิดแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะธรรมชาติล้วนๆนะถ้าเข้าใจได้เมื่อไหร่นะมันก็ค่อยๆวางความยึดถือลงไปเรื่อยๆเองนะ นะ ไม่พอไม่ยึดถือก็มันก็ไม่มีอะไรต้องทุกข์แค่นั้นเอง กายจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันใจจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันแค่นั้นเอง นะก็ไม่มีอะไรต้องวุ่นวาย นะ ฝนจะตกฟ้าจะร้องใบไม้จะร่วง นะ เราเห็นแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรกับมันนักหนายกเว้นมันรกบ้านก็กวาดหน่อยแค่นั้นแหละ นะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปทุกข์ร้อนอะไรกับมันนักหนา นะเหมือนกันถ้าเราไปเห็นธรรมชาติของกายของใจที่เขาทำงานโดยปกติของเขาอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย ในความวุ่นวายทุกข์ร้อนกับสภาวะภายในทั้งหลายเนี่ยมันก็จะเบาบางลงไปเอง นะเพราะฉะนั้นก็ลองไปสังเกตดูตัวเองเนี้ยบ่อยๆ นะมันจะได้แยกแยะได้ว่าไอ้นี่มันเรื่องของธรรมนะไอ้คำว่าธรรมะธรรมะคือตัวธรรมชาติเนี่ย นะเป็นเหตุผลทางธรรมนะไอ้ที่เรากำลัง นะที่มันกำลังเกิดขึ้นทางกายทางใจอยู่เนี่ยนะมันไม่ใช่เหตุผลทางโลกหรอก นะแน่นอนนะอาจจะมีเหตุมีปัจจัยทางโลกเข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วย นะเช่น นะ มีคนด่ามีคนโกงอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะ นะมาส่งผลให้เกิดความทุกข์ทางใจ อยากจะแก้แค้นอยากจะไป ทำร้ายเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะมันก็เป็นตอนนี้ก็เปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาเป็นเหตุทางทางธรรมขึ้นมาแล้วอย่างเช่นโกรธเกลียด อาฆาตพยาบาท อันนี้เป็นเหตุผลทางธรรมละ ทีนี้ถ้าไปดูเหตุผลทางธรรมอย่างเงี้ยมันจะไม่มีตัวบุคคลอะไรที่ไหนมารับ นะ เพราะว่าเราคิดว่าเพราะคนนั้นทำให้เราทุกข์อย่างเงี้ยนะ นะมันก็จะไปหาคนมาลงโทษอย่างนั้นแหละ นะจิตใจเราก็จะไปจ้อง จับผิดวุ่นวายอะไรเขาอยู่อย่างนั้นแต่ถ้า เห็นว่าอ๋อนี่คือเหตุผลทางธรรม เหตุทางธรรมนะก็คือตัวโทสะที่กำลังทำงานอยู่มันจะไม่มีตัวบุคคลมารับ นะเพราะไม่มีตัวบุคคลรับรู้แล้วว่าถ้าปล่อยให้โทสะครอบงำใจเนี่ยนะก็จะทุกข์อยู่อย่างเงี้ยแหละ นะ มันถ้าพูดตามพุทธพจน์จริงๆก็ต้องบอกว่า นะไม่ใช่เขาทำให้เราทุกข์นะและไม่ใช่เราทำให้เราทุกข์ด้วย นะ ไม่มีใครทำให้ใครทุกข์ทั้งนั้นนะมีแต่ สุขทุกข์ทั้งหลายเป็นผลนั้นเกิดมาจากกุศลอกุศลที่เรากำลังทำงานอยู่เงี้ยนะ นะ ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันเบาไปเยอะแยะเลย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ทันทีเลย เวลาทุกข์ขึ้นมาย้อนกลับมาดูจิตตัวเองนะตอนนี้จิตมีโลภะหรือโทสะ มันชอบหรือมันชัง นะ หรือมันเป็นยังไงอยู่ย้อนกลับมาดูจิตตัวเอง นะพอเห็นอาการของจิตอย่างนี้แล้วเนี่ยความทุกข์ดับไปต่อหน้าต่อตาเอง มันจะเข้าใจขึ้นมาทันทีทีนี้มันจะเลิกวุ่นวายไปหาคนมารับผิดชอบความทุกข์ของตัวเอง นะ นะค่อยๆฝึกค่อยๆดูไปอย่างเงี้ยนะ นะจะแจ่มแจ้งขึ้นมาเอง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัด เย็นกัน